มาสำรวจความเป็นตัวคุณด้วยการตอบคำถามจิตวิทยากันค่ะ บางทีคุณอาจจะค้นพบความเป็นตัวเองที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ภายในจิตใจ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบทดสอบและฟังคำเฉลยกันเลยค่ะ กับคลิป 5 คำถามจิตวิทยา เผยตัวตนลึกๆที่คุณก็อาจจะไม่เคยรู้ ข้อที่ 1 ถ้าต้องเดินเข้าถ้ำมืดๆ คิดว่าจะนำเทียนติดตัวไปด้วยกี่เล่ม ข้อที่ 2 ถ้าเดินเข้าไปแล้วสะดุดอะไรบางอย่าง จะหันไปมองไหม แล้วจะใช้เทียนส่องดูหรือเปล่า ข้อที่ 3 เดินต่อไปเรื่อยๆ แล้วพบกับฤาษี ซึ่งเขาบอกกับคุณว่าสิ่งที่คุณเดินสะดุดนั้นคือของวิเศษนะ คุณจะกลับไปเอาไหม ข้อที่ 4 พอก้าวออกจากถ้ำก็มาเจอป่า แต่ไม่ค่อยทึบหนาอะไรมาก สัตว์ที่จะเห็นอย่างแรกคิดว่าเป็นตัวอะไร ข้อที่ 5 จากนั้นคุณเข้าไปในป่าทึบ คุณคิดว่าคุณจะพบกับสัตว์ชนิดใด มาฟังคำเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เทียนหมายถึงความเจ้าชู้ของคุณ ยิ่งพกไปมาก นั่นแปลว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ข้อที่ 2 หากคุณเดินสะดุดอะไรบางอย่างในถ้ำแล้วหันกลับไปมอง หมายถึงคุณเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น ถ้านำเทียนไปส่องด้วย ก็แสดงว่าคุณเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นสุดๆ แต่ถ้าคุณทำตรงกันข้าม คือไม่มอง ไม่เอาเทียนไปส่อง นั่นก็แปลว่าคุณเป็นคนที่ไม่สนใจสิ่งใดๆ และไม่มีความกระตือรือร้นเสียบ้างเลย ข้อที่ 3 ถ้าคุณกลับไปเอาของวิเศษ แสดงว่าคุณเป็นคนที่โลภมาก แต่ถ้าหากไม่เดินกลับไปเอา แสดงว่าคุณเป็นคนที่เห็นค่าของสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว ไม่ต้องการกลับไปมองหาอะไรอีก ข้อที่ 4 การเจอสัตว์ตัวแรกในป่าที่ไม่ทึบ หมายถึงนิสัยภายนอกของคุณเหมือนกับสัตว์ตัวที่เลือก ข้อที่ 5 สัตว์ที่เจอในป่าทึบ หมายถึงนิสัยภายในของคุณเหมือนกับสัตว์ตัวนั้นที่คุณเลือก